ข้าวมีอะไรกินแล้ว โทรมาหาบ้านเลขที่
สภาพนะครับหลังจากหวยออก
แต่บ้านเลขที่
มาม่าเท่านั้นครับผม นี่ครับโฉมหน้าคนไม่ถูกหวย
เวียด
ก็จะยิ้มแบบ
อย่าทำลายเอื้อย
ยิ้มแย่ๆครับ ครับอีกผู้หนึ่งครับ เมืองพี่น้อง คุ้มขมับครับพี่น้อง คุ้มขมับ บ่แม่นไผครับ
เออถ้ารางวัลที่หนึ่งอ่ะ
นี่คือเจ้านายผมเองครับ ปวดหัวเลยครับ <laughs> ปวดหัวแล้วครับ
วิทย์ไม่ลงหรอกวิทย์ถ่ายเฉย
หลงดิ ที่เจ็บใจรู้ไหมว่าอะไร โอ้โห นอนอยู่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ด ฝันนะ ฝันเกี่ยวกับบ้านด้วยครับ
ถ่ายบ้านเลขที่เลยไปถ่าย
เต็มๆครับ บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดครับ ไม่ต้องกลับด้วย
ลุกลงลุกไปถ่ายเลย
โอ้โห
บ้านหลังที่หกสิบเอ็ด
เดี๋ยว เดี๋ยวจะหาว่า
ก็เขาให้ก็เขาให้หวยแล้วอ่ะไม่เอา
เดี๋ยวจะหาว่า เดี๋ยวจะหา ว่าอยู่บ้านเนี่ย เจ็บใจแห้ง <laughs> นี่ครับ บ่แม่นเว้าเล่นนะครับนี่ เนี่ย บ้านเลขที่ หกสิบเอ็ด พี่น้อง เต็มๆครับ ฝันเกี่ยวพร้อมนะครับ ฝันว่าบ้านใหม่ ไฟใหม่ครับ แต่ว่า ในความฝันน่ะ เหมือนเอาน้ำเอาอันนี้มาดับทันครับ
พาไปในทางที่ดีนะ
ฝันก่อน ก่อนจะแจ้งเนาะ
เขาไม่เอา
พอดีแม่อยู่บ้านเพิ่นไอ้ เพิ่น เพิ่นโทรมาบอกว่า เพิ่นได้เลขมาแต่บ้านนะ ก็เลยไปเล่นเลขแม่อยู่บ้าน ก็เลยนำเอาแต่หนึ่งห้าครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่ง เหมียว เนี่ยมันนอนตรงนี้ทำไมเนี่ยฮะ เดี๋ยวรถจะเหยียบนะเนี่ย รู้ไหม เดี๋ยวรถจะเหยียบนะ <coughs> ซื้อหวยไม่ถูก โอ้ย นอนบ่หลับหรอกครับ เจ็บใจครับ นี่แหละครับเขาว่าคนบ่มีดวงเนาะครับเนาะ คิดอยู่ว่าสิซื้ออยู่เดะครับ คิดแค่คิด คิดว่าสิซื้อสิซื้อ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อครับ เพราะว่าดวงบ่มี โอ้ยหมู่บ้านเพิ่นมาเปลี่ยนไฟแต่ยามใดวะ เอ๊ะแสดงว่าเปลี่ยนไฟใหม่ แต่กี้มันมืดครับ แสดงว่าเปลี่ยนไอ้ เมียเมียเมีย รถคันนี้ก็มาจอดอยู่นี่แต่ว่า บ่ค่อยได้ออกมายามคืนเลยครับ เออ นกมากินแมงเลย งวดหน้าเอาใหม่ เอาเลขไทยบ่ไปซื้อหวยลาวเดือนมื้ออื่น มันมักออกเอาเลขไทยไปซื้อมันมักออกครับ
ก่อนไม่มีนะคะมืดเดี๋ยวนี้
เอาไฟไฟมาติดแต่ยามใดนี่
ใช่มันเกิดตอนเช้า
มื้อเช้านี่
ใช่ สว่างจ้าอุอา
แจ้ง แจ้งคักเบิดเลย
ปกติมันไม่มีไฟนะมันมืดมากเลยนะโอ้แสดงว่าเงิน เงินอะไรนะ
กล้วยอิหยังไผนี่วะ
เงินเงินภาษีออก
<laughs>
ถ้าให้เจรูให้เจมือก่อน
แจ้งเลย แต่กี้มันมืด
ป้า เวลาเอ่ยออกหกโมงอ่ะออกกำลังกายอ่ะ มันมืด
เอ้ยต้นนี้ก็ดนคักเว้ย ลีลาวดีนี่ เลขทะเบียนรถก็บ่ออกจักเทื่อโอ้ย หก ห้าปีสิหกปีแล้ว บ่ออกจักเทื่อน้อเนี่ย ย่างมาเห็นป้ายบ้านเลขที่ยามใดก็โอ้
ไม่รู้ว่าไอ้บ้านหลังนี้ทำแบบไฟส่อง
วาสนาโอ้ ช้ำใจ
คนแห้ง
เนี่ย
ไม่มันคงแบบถึงเวลาเปลี่ยน
ปกติจะมีเช้าแต่ฝั่งนู้นนะสว่างจ้ะ จะมืดเกิ
สักวันต้องเป็นวันของเรา โอเคครับบ่มีหยังครับคลิปนี้ <laughs> บ่มีคลิปฮอดสิลงครับผมบ่ได้ไปหน้างาน เอา บรรยากาศอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ